โอ้ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ โอเค บ๊ายบาย เฮ้ย ข้าเกือบหนีไม่รอดนะ เกือบหนีไม่รอดจากพวกตำรวจนั่น เดี๋ยวข้าก็หนีมันได้ กระจอกเหลือเกิน แต่ข้ากระหายน้ำมากเลย กินน้ำกัน แต่ว่าน้ำนี่คงน่าเป็นน้ำที่สะอาดนะ กินด้วย โอ้ นี่ก็อร่อยกันนะ น้ำนี่อร่อยกัน อร่อย น้ำนี่อร่อยกันนะเนี่ย เค็มๆเลย มันรสชาติเหมือนอย่างหนึ่ง แต่มันก็พอใช้ได้อยู่ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ว่าแต่นั่นอะไร ตัวฉันในตาฝาดเอง ตอนนี้พวกตำรวจกำลังตามล่าฉันอยู่ ข้านั้นจะต้องรีบไปหาที่ซ่อน หรือว่าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ว่าแต่จะไปไหนดีล่ะ รู้ละ ไปดิ ฉันต้องไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งฉันจะว่ายน้ำไป นั่นมันตัวอะไรนะ นั่นมันเหมือนโรบล็อกเลย เฮ้ย นั่นคือตัวอะไรนะ เรืออะไร ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แกเป็นใครนี่ เป็นใครนี่ นายนี่แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาแต่นายนอนอะไรตรงเนี้ย ทำไมมีอะไรบางอย่างวะ เอ๊ะ เดี๋ยว ก็แปลกๆแล้วก็ไม่ใช่ละ ก็ไม่ใช่ละ โอ้ย เฮ้ย บ้าจริง นี่คือกับดักของพวกไอ้ตำรวจแล้วเนี่ย วางระเบิดเอาไว้ ระเบิดหุ่นยนต์ เฮ้ย มันระเบิดได้ด้วย โหดร้ายจริงเลย เฮ้ย แต่แล้วข้าก็รอดแล้ววะ แล้วข้าก็ไม่เป็นอะไรอะ เป็นอะไร ว่าแต่นั่นมันเสียงอะไรด่าข้านะ มันอยู่ดู เสียงอะไรวะนั่นเหรอ นี่ก็เป็นไงเนี่ย ทุกแกเป็นใครวะนะ เฮ้ย มึงก็เป็นใคร มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร แกหาเป็นใคร พวกกลัวเหรอ ฝูงผลไม้ พวกแกมาจากเรื่องไหนกันแน่ โอ้ หมดเด คุณเป็นใคร คุณมาทำอะไรนี่นี่ แล้วก็มันมีตำรวจเหรอ ข้าก็ต่อเนื่อง ฮะ ข้าก็ต่อเนื่อง มึงมาทำไม รู้ว่าที่นี่มีซอมบี้ด้วย ฮะ ไร้สาระ ซอมบี้เลยไร้สาระ ยังไงเกิดมาข้ายังไม่เห็นซอมบี้ดิ ไอ้นี่มันคนประเทศไหนวะเนี่ย มันคือซอมบี้ ฮะ ฉันเรียกว่าแกหลอกกันใช่ไหม แล้วแกก็เป็นโจร โจรบ้านหนึ่งอะ ไอ้นี่กูสาเตือนมึงว่าที่มีซอมบี้ มึงบ้าก่อ นั่นมันตัวอะไรนะ เห็นนะกูบอกแล้วมีซอมบี้มึงไม่เชื่อกู ไม่มันไม่ใช่ซอมบี้ตัวเลยนะมันคือซอมบี้มันไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่
โอ้โหดีนะสุดเราจะกดก่อนเกมันน่าสูมันกินราบก่อนนะสุดนะสู
เก่งใครเนี่ยไอ้โยนเออสีม่วงหัด
ตัวลูกเตะลูกสุดโอ้ ขาขาด
เฮ้ยมึงแข็งแกร่งยังวะ ก็บอกว่ากูเป็นนักฆ่า